นี่คือความสวยงามของเกาะกูดจังหวัดตราดนะครับซึ่งเป็นเกาะที่อยู่สุดเขตแดนประเทศไทยทางภาคตะวันออกหรือบูรพาเป็นเกาะที่มีธรรมชาติสวยงามนะครับทั้งเกาะและทะเลอยู่ห่างจากชายฝั่งจังหวัดตราดไปประมาณ1ชั่วโมงในปัจจุบันกำลังเติบโตในฐานะของแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลที่มีธรรมชาติสวยงามเป็นที่ต้องการของนักลงทุนเพื่อหารายได้จากการท่องเที่ยวนะครับ พื้นที่บนเกาะกูดเดิมเป็นของกองทัพเรือนะครับและมีการตั้งเป็นหมู่บ้านหลังจากที่มีกองทัพเรือเข้ามาควบคุมพื้นที่และมีการตรวจสอบการจัดสรรการถือพื้นที่ครอบครองนะครับเดิมเกาะกูดมีประชากรเพียง100กว่าครอบครัวเท่านั้นแต่ว่าปัจจุบันมีการขยายตัวมากจากการลงทุนและการซื้อขายเปลี่ยนมือที่ดินบนเกาะกูด เจ้าหน้าที่กองร้อยรักษาความสงบที่10กองบัญชาการนาวิกโยธินนำทีมข่าวในการตรวจสอบพื้นที่ซึ่งพบว่าเป็นการบุกรุกเขตกองทัพเรือเพื่อใช้ประโยชน์ในการฝึกนาวิกโยธินหรือทรนย.ทหารเรือได้นำเราตรวจในจุดที่มีการสร้างบ้านพักและปรับพื้นที่เพื่อสร้างเป็นรีสอร์ทในเขตของกองทัพเรือแม้ว่าเจ้าของจะแสดงสิทธิ์เป็นใบภบท5เพื่อยืนยันความเป็นเจ้าของแต่ฝ่ายทหารก็มีคำสั่งให้ระงับการก่อสร้างไว้ก่อนหรือบางพื้นที่ที่มีการซื้อขายเปลี่ยนมือเพื่อทำการเปลี่ยนที่ดินเป็นรีสอร์ทก็จะมีการประสานร่วมกับฝ่ายปกครองของเกาะกูดเพื่อให้มีการตรวจสอบการครอบครองหรือนำมาสู่ขั้นตอนทางกฎหมายต่อไปฟังเสียงของเรือตีเชื้อมากสีซึ่งนำเราตรวจสอบพื้นที่ครับ
นายทุนผู้มีอิทธิพลทั้งหลายอย่าง มีอำนาจ ทางการเมืองด้วยมาเข้า มาบุกรุกที่ จับจองที่ป่าสงวน มักเป็นนายทุนคนในพื้นที่แทบไม่มี
เราได้ตรวจสอบไปยังอีกฝั่งหนึ่งนั่นก็คือทางฝ่ายท้องถิ่นนะครับโดยนายเดชาธรจันอบนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะกูดจังหวัดตราดออกมาชี้แจงกับทีมข่าวและยืนยันว่าชาวบ้านเข้ามาจับจองที่อยู่อาศัยก่อนการเข้ามาควบคุมพื้นที่ของกองทัพเรือตั้งแต่ในอดีตที่ดินทั้งเกาะล้วนตั้งอยู่ในพื้นที่ทหารยกเว้นบางส่วนที่เป็นการทำประโยชน์ในที่ดินซึ่งทั้งหมดนั้นเป็นพื้นที่เพื่อรอการพิสูจน์แม้ว่าจะมีการเข้ามาควบคุมพื้นที่จากกองทัพเรือแต่ยืนยันว่าชาวบ้านนั้นเข้ามาอยู่อาศัยก่อนทั้งหมดถูกแบ่งเป็นพื้นที่การพิสูจน์สิทธิและพื้นที่ที่มีการยืนยันเอกสารการครอบครองแล้วเป็นนส.3ครับ
ผ่านมาตั้งแต่ปี 46 นะก็ระหว่างการพิสูจน์ก็มีการอนุโลมให้มีการก่อสร้างบ้านพักอาศัยเพื่อการเกษตรได้นะครับแต่เมื่อมีการตรวจสอบของ ที่ผ่านมา จากชุดทางทหารที่ตรวจสอบที่ 14-15 กันยาที่ผ่านมาปรากฏว่าสั่งระงับหมดนะไม่ให้มีการก่อสร้างใดๆทั้งสิ้นบนเกาะกูด ในพื้นที่ที่พิสูจน์สิทธิ์
นายเดชาธรอธิบายว่าชาวเกาะกูดเริ่มเข้ามาตั้งถิ่นฐานในยุคสมัยรัชกาลที่ 5 แล้วที่มีการอพยพมาจากเกาะกงเพราะว่ากลัวตกเป็นเชลยของประเทศฝรั่งเศสจนมีการสำรวจในช่วงปีพ.ศ. 2510 เพื่อให้กองทัพเรือดูแลพร้อมทั้งพิสูจน์สิทธิการอยู่อาศัยของประชาชนในขณะนั้นแต่ว่าด้วยระยะทางจากเกาะกูดไปตราดนั้นไกลมากเพราะต้องเดินทางโดยใช้เรือเป็นเวลาประมาณ 3 วันถ้าเรือเร็วหน่อยใช้เวลาประมาณ 8 ชั่วโมงจึงมีคนที่มีโฉนดไม่มากนักที่เหลือถือว่าเป็นการครอบครองที่ดินบนใบภบท 5 เพราะว่าขาดการพิสูจน์สิทธิ์ในขณะนั้นซึ่งเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับตั้งอยู่ในเกาะกูดที่เป็นการประกาศครอบครองในเขตของกองทัพเรือชาวบ้านอยู่อาศัยโดยใบภบท 5 เป็นส่วนใหญ่มีนส 3 เพียงแค่บางส่วนเท่านั้นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะกูดบอกว่ารีสอร์ทเกิดขึ้นตามการพัฒนาการท่องเที่ยวบนเกาะกูดมีการซื้อขายนส 3 จากนายทุนนอกพื้นที่จริงแต่ยืนยันว่าดำเนินการถูกต้องตามกฎหมายส่วนที่ผิดจริงก็ขอให้มีการสอบสวนไปตามกระบวนการ ปัจจุบันแม้ว่าจะมีการตรวจสอบจากกองทัพเรือแต่ว่ายังไม่เคยมีการดำเนินคดีเป็นการขอความร่วมมือให้ระงับการก่อสร้างทุกประเภทบนเกาะกูดในขณะนี้ไว้ก่อนนะครับส่วนจะดำเนินการอย่างไรต่อไปนั้นก็จะเป็นการตรวจสอบส่วนนโยบายหลักที่ทางทหารเรือจะใช้นั่นก็คือการมุ่งเน้นปราบปรามเฉพาะกลุ่มนายทุนหรือการบุกรุกตัดไม้ทำลายป่ายืนยันว่าจะให้ความสำคัญและการตรวจสอบกับชาวบ้านที่อาศัยอยู่มาก่อนบนเกาะกูดครับ แล้วเราจะส่งท้ายด้วยภาพบรรยากาศแมงกะพรุน